ครับสวัสดีครับ จากตอนที่แล้วครับวันนี้ก็มาแอบส่องช่างนูช่าง X แล้วครับทำงานจากหน้างานจริงนะครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับแผงโซลาร์เซลล์ เอ่อ สิบกิโลวัตต์นะครับสามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับ นี่กำลังวุ่นกันอยู่นะครับช่างแมวแอบมาส่องอีกแล้ว มาดูชุด ตู้คอนโซลไอ control ไฟเขานะครับ เป็นอ่า surge ต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นเบเกอร์ ตัว ดี ซี นะครับ อ่ะตัวนี้จะมี เป็นสอง string นะครับ แผง mono half half cell นะครับ แผงเท่าไหร่นะชิโนสี่สี่ร้อยวัตต์เหรอ โวลต์ลอยเท่าไหร่ อ๋อไม่ได้อ่าน <laughs> อ่ะนี่เป็นฟิว
ใกล้เคียงกันแหละว่ารอแหละว่ารอย
อืม ตัวนี้อ่าตัวเบเกอร์ อ่าตัวนี้เบเกอร์ main ตัวนี้ ซี ที นะนี่กันย้อนนะครับกันย้อนไฟย้อน กันไฟฟ้า อืมตัวนี้ surge surge เอ ซี มี surge ดี ซี อยู่นี่นะครับ อืมตัวนี้ ยี่สิบ เค เอ นะครับ ของ ดี ซี นี่สี่สิบ ก็ยี่สิบ สี่สิบ เค เอ เหมือนกัน
งงละเด็งงละเด็แมว
สิบหก สิบหกอ๋อก็มีเข้ากับออกไง ตัวนี้เป็น เอ ซี อ๋อตัวนี้เป็น เอ ซี อินด้วย มันจะมีพ่วงกับฟิวนะครับกลับไปกลับมาอยู่ แต่ก็ดูตรงนี้แล้วกัน อ่ะ main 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 นี่ main ไฟเข้า in in นี่ นะครับ in จากนี่แล้วก็เอา in จาก in จากอินเวอร์เตอร์ แล้วเอาออกจากเบเกอร์ตัวนี้ไปเข้า เอ่อเอา เอานี่น่าจะไปไปเข้าตู้ตู้ตู้ไฟนะครับ ตู้ square D สามเฟสนะครับ นี่บัตรบากาวบากาว บากาวนี่รวมดีกว่า เพราะ เอ ซี ในตู้ เอ ซี จะมีกาวชุดหนึ่งอยู่นะฮะ อ่าอันนี้เข้ารวมนะรวม รวมกัน เอ ซี ดี ซี รวมกันเลย แล้วก็ พี วี ก็สอง string นะครับ string หนึ่งแล้ว พี วี หนึ่ง บวกแดงบวกน้ำเงิน ไอ้ฟ้าลบนะครับนี่ก็เหมือนกัน แล้วก็เป็น out out ชุดหนึ่ง in สองก็เหมือนกัน พี วี สองบวกลบนะครับ แดงบวกอ่าฟ้าลบ นี่ เดี๋ยวแกะดีกว่างงๆเพื่อความไม่งง ตัว เอ ซี เดี๋ยว จะได้ไม่งงนะครับเนี่ย นี่นะครับ เอ ซี อืม เอ ซี in อืม in in เนี่ยทำไม in ไม่เข้าหัว in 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 เขาเอาเข้าล่างนะครับตัวนี้ เอา เอาน่าจะเข้าบนฮะ อ๋อโอเคเอาเข้าบน นะเอาเข้าบนพ่วง surge นะครับ ตัวนี้ เอ ซี in เอ ซี in เข้าฟิวก่อนนะครับ ฟิวบวกฟิวลบนะครับ สอง string ก็ฟิวสี่ลูก จากฟิว สีแดงนะนะ จากฟิวสีแดง อ่ะเข้าเบรกเกอร์นะครับสิบห้าแอมป์แอมป์นี่นะครับ หก K เค วี เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี ปั๊บ อ่าตัวนี้จะมีพ่วงกับ surge นะครับนี่ อ่าตัวนี้จำรวม ลบนะครับจำรวม บวกก็จำรวม จำรวมกันสองอัน ก็เป็นเพิ่มแอมป์นะครับ เป็นจำรวมเพิ่มแอมป์ สิบหก สิบหกก็ อ่าสามสิบสองแอมป์นะครับ เป็นเอ่อบวกสามสิบสองแอมป์ ลบก็สามสิบสองแอมป์นะครับที่โทนกระแสของเบเกอร์ นี่ก็เหมือนกันรวมกันก็ surge หนึ่ง บวกลบ surge surge ดี ซี ส่วน เอ ซี ก็เข้าตายตัวอยู่แล้วนะ อาร์ เอส ที นะครับ โอเคเห็นกันจะๆนะครับ ว่าแล้วทำไมต้องคร่อมสองนะตรงนี้ ก็คือเพิ่มแอมป์ เพิ่มแอมป์ของตัวเบเกอร์ ตัว ที เอ็ม เอ เอ ดี นี่นะ ธิดา ตัวนี้ก็เป็นการย้อนนะครับ ซี เอช ตัวนี้ โอเคคร่าวๆนะครับเดี๋ยวไปแอบดูเรื่องสายอีกทีนะครับ จะมีคู่มืออยู่นี่อยู่ คู่มือการต่อ เดี๋ยวไปดูด้านบนนะครับ ใช้กับไฟสามร้อยสิบโวลต์ก็จะมีสี่เส้นนะครับ เหลืองเขียวแดงก็ อาร์ เอส ที นะครับ แล้วก็ N หนึ่งเส้นนะครับ จะมี เอ่อ ยู เอ็น ยู เอ ยู บี ยู จี แล้วก็ ยู เอ็น นะครับ บนก็ติดด้านบนนะจะมีเสียงเก็บงานอยู่ ดูช่างนูช่างเอ็กร้อยสายนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เดินสายกาวนะกาวจะติดตรงนี้
โอ้
สายก็ อันนี้ช่างโนนะอ่าในช่างเอ็กร้อยอยู่ สาย พี วี ก็ สายหกนะฮะสายสาย สายกาวนี่สายหกใช่ไหมเอ็ก สายหกเหมือนกันนะฮะ เอ้ยสิบเลยกาวสิบ
อ๋อสายเก้าสายเบอร์สิบ
กาวหนึ่งคนสิ เออสายสิบนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นสาย ซี ที ฮะ
ฮะ ใช่
กี่ที
อ่าตัวนี้เป็นสาย ซี ที นะฮะ มีทั้งหมด หกเส้นนะฮะตัวนี้จะเดินขึ้นไปที่ข้างบนเดี๋ยวก็ไปดูข้างบนอีกทีนะครับ นี่คือของ ส่วนตัวนี้อ่ะสายกาว
ดึงเส้นนี้ดึงเส้นนี้ดึงเส้นนี้ให้ตึง
นี่มาจากแผงนะฮะจากแผงท่อ พี วี ซี หนึ่งหนึ่งนิ้วเนี่ยนะ
แล้วดึงซีซีจีให้ตึง
อ่า ก็จะมี
เอดึงมา ดึงมา
เป็นก็คือทั้งหมดก็คือเดินลงมาก็คือ สี่เส้นนะครับห้าเส้นกับกาวนะครับ
ดึงอีก
อืม อืมนี่ก็ใช้ท่ออ่อนนะครับเพื่อให้สะดวก รางจะแตกไหมนั่นน่ะ
ฮะ
โอ้มันฟิตจัง
อืม สายมันเยอะ
อ่านี่ก็จะสายแน่นนิดนึงนะครับ
มันบิดแล้วนั่น
อืมก็เดี๋ยวจะมาอธิบายก็คือชุดนี้จากแผง
มันบิดแล้ว มันบิดแล้ว
ทำไมไม่จ่ายตั้งแต่ใต้ขึ้นไป
สายนี้เป็นเป็นเป็นสายลิงก์นะฮะตัวนี้ อ่านี่นะลิงก์
มันพอดีขนาดนี้เพียง เล็กไปนะเนี่ย
หืม
สายลิงก์นะครับเดี๋ยวดูเบอร์นะเบอร์ พี วี หนึ่ง
เอานี่มัน
พีวี หนึ่ง เอฟ นะครับ อ่านี่นะหนึ่งคูณหกนะครับ อืม นี่เข้าส่วนตัวนี้จะเป็นเอา เอ่อที่ออกจากตู้เบเกอร์นะครับตัวนี้จะเป็นเชื่อมต่อ ใช่ไหมเทค
หืม
ตัวนี้ออกออกหรือเข้าเส้นนี้คู่นี้
พวกนี้เอาไฟมาเลี้ยง
อ่าตัวนี้เป็นไฟมาเลี้ยง เสียงเข้าเข้าเบเกอร์ใช่ป่ะ
ไฟเอ ซี มาเลี้ยงใช่ครับ
อ่าตัวนี้เข้าเบเกอร์นะครับ เบเกอร์ที่ควบคุม ตัวนี้ ตัวนี้ที่กำลังร้อยอยู่เนี่ยก็คือจะเป็นอ่าตัวนี้จะเป็น เป็นเอานะ ตัวนี้สายอะไรอีก
อ่า อ่านี่สายออก
สายออกไปเข้าตู้นะ เข้าเข้าตู้อินอินเวอร์เตอร์เนาะตัวนี้
ใช่ ใช่ใช่
ตัวนี้จะมีสายด้วย ตัวนี้สายอะไรของมัน
ฮะ
สายรีโมทมันนะ
ไม่ใช่สาย
สายสัญญาณซี
สายสัญญาณที
ที
ที
อ๋อ ตัวนี้จะเป็นสายสัญญาณ ซี ที ด้วยนะฮะเดี๋ยวขอดูหน่อย ตัวนี้จะต่อตรงไหน
อ๋ออินเวอร์เตอร์นี่
ต่อตู้อินเวอร์เตอร์นี้
อ๋อ จะมีสองเส้นเดี๋ยวดูนะ อ๋อเขาจะมีเขียนอยู่นะฮะเนี่ย
นี้ต่อเข้าตัว ซี ที เลย
อ่า ตัวนี้เข้า ซี ที ด้านบน เดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูนะข้างบน
เส้นนี้ต่อเข้าตู้อินเวอร์เตอร์
อ่า ตัวนี้เข้าตัวอินเวอร์เตอร์
เอ็กก็เอ็กมีครีมอยู่ใช่ไหม
ทีมอะไร
ครีมตัด
ฮะ
แข่งงานช่างโน โอเค ส่วนตัวตู้อินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้เป็น โฮเว่ยนะครับโฮเว่ย สิบ นะครับเพจอยู่ไหน
เออเรียงสายสวยๆไอ้ไฟ
อ่ะเดี๋ยวนะ ดูเพจนะฮะ ตัวนี้ก็คือสิบ สิบกิโลวัตต์เนาะ
สิบสอง
ฮะ
เผื่อไว้ไง
สิบ สิบสิบสองเนี่ย
โอ้ย ตัวนี้มันสิบห้าเนี่ย
ใช่ป่ะ
ได้ถึงสิบห้าแอมป์เลยนะ
เผื่อก็เผื่อก็เผื่อ
เดี๋ยววัตต์ไม่รู้ อืมเน็กเท่าไหร่ไม่รู้
ถ่ายไม่ stop
อ่า เห็นว่าสิบห้า สิบห้านะ
แล้วก็ไปซูม
อ่า ส่วนแผงนะ ทน อ่า กี่โวลต์นะครับ เดี๋ยว เอ่อ รองรับได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย โวลต์ ดี ซี นะครับ max นี่ สิบหก แอมป์นะครับ อ๋อ นี่ไง สิบ กิโลวัตต์ สิบ เค วี นะครับ อืม ตัวนี้ดูผ่านแอปมือถือนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัว Switch Off ดี ซี อยู่ตรงนี้นะครับ ทุกรุ่นจะต้องมีนะครับ แล้วก็ เข้า เข้า พี วี นะครับ อ้าว ตัวนี้รองรับแบตด้วยนี่
ใช่ ใช่ มีแบตด้วยครับ
อ๋อ
ไฮบริด
ตัวนี้เป็นไฮบริดด้วยนี่
เป็นไฮบริดได้
อ๋อ รองรับแบตด้วย กี่โวลต์ไม่รู้
แต่ไม่ได้ใช้แบตนะ
อ่า อ่า ตัวนี้ไม่ใช้ไง พูดถึงมันรองรับไงรองรับเชื่อมต่อแบตนะครับ
รองรับอย่างเดียว
อืม ก็นี่คือสอง string นะครับ บวก
สองสตริง
อ่า ตัวละล่างลบนะครับ บวกบวก string หนึ่ง string สองนะครับ บวกลบ แล้วก็รองรับแบตไม่ได้เขียนระบุโวลต์นะครับ แล้วก็มี ซี จี ตัวนี้ก็เป็น
ไม่รู้ดึงขึ้นมา
เป็นปลั๊กนะครับ เป็น Wi-Fi บ้างตัว ซี จี
พอพอพอ
เชื่อมต่อระบบ ขอดูเต้าหน่อยนะ
อ่ะ
ปลั๊กมันยังไม่ได้แกะฮะ
เก็บเลยดึงออกเลย
อ๋ออันนี้เป็นเป็นซ็อกเก็ตอย่างนี้เลยนะฮะ เป็นปลั๊กของเขาเลย สายปลั๊กมันอยู่ไหนไม่รู้
ไฟสามเฟส
อ่า
พักแรกทั้งทั้งอันแรกอ่ะ
อืม
เนี่ยห้าเส้นเนี่ยเข้า
อ่าแล้วตอนนี้ก็เป็น เดี๋ยว
เอาหัว
ดึงนี่
เอซี
หัวแรก
นี่ดึงเนี่ยอันสั้นๆเนี่ย
เอซีเข้าชุดนี้เนาะ
ก็เนี่ย
จาก ตัวนี้จากไหนนะ
ดึงไหม
เอนี่จากจากอินเวอร์เตอร์ใช่ไหม
ตู้ใหญ่
อ๋อจากตู้มา เฮ้ยตัวนี้
ผ่านนี่ก่อน อันนี้อันนี้อันนี้เข้านี่
เออ
โทษโทษโทษเหี้ยมีดหล่นเลย
เข้า อืม
อ่าดึงไป ดึงไป
ไหนตัวนี้ไม่ใช่เหรอเส้นนี้
ดึงไป
ตัวนี้เอานี่ช่างนู ตัวนี้ เอ ซี out จากอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เป็น out ออก
เออเอา
out จากตัวอินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้ตัวนี้นี่ แล้วก็มาเข้าจะเข้าเส้นนี้
จะเอาเข้าเราอิน
เออเข้าเข้า in เข้า in โอเคมันจะงงๆหน่อย ส่วน main ตู้ก็ตัวนี้นะครับ
ตัดเอา
เดี๋ยวตัดเอา
ตัวนี้นะครับจากจากตรงนู้น จากตัวนี้นะ วิ่งมานี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมานี่ก่อนเข้าตู้ ก็จะเข้าตู้ Square D ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็ต้องใส่ main ไว้นะครับว่า อ่า main ที่เป็นสามเฟสนะครับ นะเป็นน้ำตาลดำเทาเนี่ยนะ ก็คือตรงนี้จะมีลูกสะกิดอีกลูกหนึ่ง จะใส่อ่ายี่สิบแอมป์หรือสามสิบแอมป์ก็แล้วแต่นะครับ เป็นสามเฟสแต่ main ตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแอมป์นะครับ
ลงนะ
เดี๋ยวไว้ใช้ลดลดค่าไฟ
เส้นอื่นดึงง่ายเชื่อดิ
โรงงานนะครับ
เส้นนี้มันเล็กกว่า
โอเค
เส้นอื่นดึงง่าย
อ่ะคร่าวๆนะครับเดี๋ยวช่างแมวพาไปดูข้างบน นี่เขาจะลดค่าไฟนะครับเป็นอู่ซ่อมรถ อืม โอเค อืมตัวนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับก็เท่าที่ได้นะครับ เอาระบบมาฝากนะครับ อ่า
เอาเลย
ดูเข้ามานี้นะครับที่โล่งๆนะครับ
นี่มันมีสายสั้นกับสายยาวตัด
นี่เป็นโรงงานนะครับ
ไว้ ภาพดูเอา
เอา จากหน้างานจริงนะครับ ตัวนี้จะมีไฟ เอ ซี เข้าด้านบนนะฮะเขาดึงรอบโรงงานนะครับ ประมาณสายสิบหกล้านรอบเลย อ่ะนี่กล่องสายนะครับ solar cable link นะครับอันนี้ แดง ร้อยเมตรนะครับ solar cable อ่ะตัวนี้ก็จะมีเขาทำบันได ทางขึ้นหลังคาให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวช่างแมวจะเดินขึ้นไปนะฮะไว้ service หรือไว้ล้างแผงโซล่านะครับ แล้วก็จะมีติดแอร์ด้วยนะสตาร์แอร์นะครับ เดี๋ยวช่างแมวขอปีนขึ้นมาก่อนนะ ไต่บันไดขึ้นไปกันนะสูงอยู่ ประมาณ อ่ะนี่มาดูตัว ซี ที นะด้านบน ตอนนี้จะเข้าคล้องเข้าที่สาย ไฟตรงโน้นนะครับ นี่ นี่นะครับ สองเฟสนะฮะสามมีสามอันนะฮะคล้อง ก็แกะนี่เราคล้องที่สายนะฮะ อาร์ เอส ที นะครับ โอเค ออกเดิมมานี่นะฮะ ในโน่นนะ โอเค เราจะขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ตัวนี้โผล่ขึ้นมาประมาณ หนึ่งเมตรอยู่เพื่อจับเดินขึ้นนะครับ ตัวนี้มันแบนโค้งนะเผื่อใครจะทำนะครับ ขึ้นมาก็ประมาณสิบสี่ สิบห้า สิบสี่เมตรอยู่ ดูพี่เขา มาดูแผงนะครับ สองสตริง เขากำลังแต่งอยู่ สายอยู่นี่นะครับขึ้นมา พี่เขากำลังจะย้ำสาย ทีมย้ำนะครับ สาย แล้วก็แจ็ค เอ ซี โฟร์ นะครับ ตอนนี้กำลังปรับแต่งแผงอยู่นะฮะให้ดูสวยงาม ตัวนี้ก็จะเป็น สว่าน บล็อกยิงหกเหลี่ยมนะครับ หัวยิงเนี่ยนะ เบอร์เบอร์แปดเนาะ ส่วนมากจะเบอร์แปด อ่ะตัวนี้ก็เป็น สองสตริง ตัวนี้โซลาร์เซลล์ สามสิบแผ่นนะครับ สตริงละสิบห้า เป็น mono half cell แผงแผงสี่ร้อยวัตต์ใช่ไหมพี่
สี่ร้อยครับ
โวลต์ลอยเท่าไหร่ไม่รู้
อะไรนะฮะ
โวลต์ลอยเท่าไหร่สี่สิบสามอ่ะ
วนร้อยสี่สิบแปดครับ
อ๋อสี่สิบแปดนะครับ โอ้ยสี่สิบแปดโวลต์นะครับก็คูณเอานะครับคูณสิบห้าได้เท่าไหร่ เหลือเฟือครับ วัตต์เหลือเฟือเลย เอามาฝากกันนะครับกับระบบโซลาร์เซลล์ก็แดดก็จะร้อนหน่อย ไกลๆนะครับจะดูสวยนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวและช่างหนูและช่าง X นะครับและทีมงาน ครับในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับช่างแมวก็แอบมาส่องครับแอบมาส่อง ดูขา L ด้วย L รางตัวนี้ก็เป็น มีเนียมนะมีเนียม การยึดขานะครับยางกัน น้ำรั่วน้ำซึมนะฮะ อ๋อตัวนี้ยังไม่ล็อก แล้วล็อก ตัวนี้กำลังปรับแต่งอยู่ ตัวนี้ก็ระยะอันนี้หนึ่งเมตรป่ะพี่
ยาวสองเมตร กว้างเมตรหนึ่งครับ
อ๋อ กว้างเมตรหนึ่ง